สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 16 สิงหาคม แต่ถ้าหากท่านผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีกรกฎคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนและแม่นยำมากยิ่งขึ้นในเดือนตุลาคมนี้จะบอกเลยว่าจะมีดวงดาวหลายดวงด้วยกันนะคะ ที่โคจรยกย้ายราศีโดยเฉพาะดาวพระราหูที่โคจรย้ายราศีทุกๆ1ปีครึ่ง 18 เดือน จะเกิดเหตุการณ์อย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกรกฎเรามารับชมรับฟังกัน ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวโชคลาภดาวแห่งความสวยความงาม ความมีเสน่ห์ได้โคจรนำหน้าจุดเกิดของชาวลัคนาราศีกรกฎทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะเป็นที่รักและเมตตาต่อผู้คนรอบข้าง มีเสน่ห์ขอให้ท่านหมั่นยิ้มแย้มนะคะแจ่มใสแต่งตัวให้ดูดีนะคะประพรมน้ำหอมเพิ่มพลังกายกับพลังใจของดาวศุกร์แล้วท่านจะบังเกิดความโชคดีทำอะไรก็ราบรื่นช่วงนี้ท่านเองอาจจะอยากมีความรักกรณีที่คนโสดหรืออยากจะไปเสริมเติมแต่งความสวยความงามให้กับตนเองหรือไม่ช่วงนี้ท่านจะหาของจุกจิกเครื่องประดับของแต่งหน้าหรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมมีการซื้อเข้ามาดาวพระพุธนะคะที่โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีบวกมหาอุดด้วยร่วมกับดาวพระอังคารที่โคจรได้ตำแหน่งมหาจักรและดาวพระอาทิตย์โคจรโยกหน้าจุดเกิดของท่านทำให้ช่วงนี้ท่านจะได้รับโอกาสที่ดีจากคนในสังคมจากเพื่อนการเดินทางทั้งใกล้และไกลอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะมีการติดต่อพูดคุยพบปะพบเจอคนที่ท่านรู้จักมากขึ้นอาจได้รับโอกาสดีจากบุคคลดังกล่าวท่านจะไปพบไปเจออาจจะได้เจอช่องทางการหารายได้ได้ connection ได้ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามาช่วงนี้เป็นช่วงที่อย่าขาดการติดต่อจากคนรอบข้างแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดคำจาการแสดงออกการแสดงความคิดเห็นไว้ด้วยเรื่องใดควรพูดเรื่องใดไม่ควรพูดนะคะท่านต้องชั่งใจให้ดีระวังการพูดไปแล้วทำให้คนอื่นต้องเจ็บตัวเจ็บใจอย่าได้พูดเด็ดขาดไม่งั้นอาจจะมีปัญหาผิดใจกับเพื่อนฝูงคนในสังคมท่านได้รวมถึงพี่น้องได้ง่ายๆด้วยดาวพระเสาร์เองที่โคจรวิกลคติถอยหลังพักองศาอยู่นะคะและโคจรอยู่ในภพมรณะ และดาวพระเกตุที่โคจรในภพวินาศทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่มาจากการเดินทาง อาจจะเกิดข้อเท้าพลิกแพลงเดินซุ่มซ่ามและอาจจะมีสภาวะปวดขาปวดเข่าเกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นและไม่ควรไปในที่อโคจร ระวังเรื่องลมเพลมพัด รวมถึงการรับของจากคนแปลกหน้า หรือของไม่มีที่มาที่ไปชัดเจนด้วย ทางด้านการเงินในเดือนตุลาคมนี้ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎได้โคจรอยู่ในภพสหัชชะ โดยโคจรร่วมกับดาวพระอังคารและดาวพระพุธทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีรายได้มาจากการใช้คำพูด การติดต่อพูดคุยเจรจา การเป็นตัวแทนในหน้ารวมถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดิน หรือแม้แต่การให้เช่า รวมถึงทางด้านท่านที่เป็นนักการขาย พ่อค้าแม่ค้า การทำยอด กินเปอร์เซ็นต์ เดลิเวอรี่ ท่านก็จะมีรายได้เข้ามาดี จะปิดยอดปิดการขายได้ ขอให้ท่านหมั่นลงสื่อออกสื่อนะคะ ลงโฆษณา ลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นลูกค้าขาจร จากต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด หรือมาจากโลกออนไลน์สื่อโซเชียล และมากไปกว่านั้นท่านควรเปิดช่องทางการตลาดทางด้านออนไลน์ มีการเพิ่มช่องทางเก็บเงินปลายทาง จะทำให้ท่านได้ยอดขายได้ลูกค้าเพิ่มเติม แต่ก็ต้องระวังนะคะ จะเจอลูกค้าหัวหมอ โดยเฉพาะลูกค้าจากต่างถิ่นแดนไกล ควรมีการถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานทุกครั้ง นอกจากนั้นแล้วก็อาจจะมีรายได้ระยะสั้นๆเข้ามา จากงานที่ทำเป็นจ็อบทำแล้วจบรับตังค์หรืองานที่คนอื่นเขาไม่ทำและโยนมาให้ท่าน หรือเป็นงานที่เพื่อน หรือคนที่ท่านรู้จักแนะนำมาให้ ส่วนท่านใดไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับที่อาจารย์พูด อาจจะมีการหาเงินค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง ต้องลงมือลงแรงทำกว่าจะได้มา ในวันที่ 3 ตุลาคม ดาวพระอังคารจะโคจรเข้าภพพันธุ โดยโคจรได้ตำแหน่งประทำให้ช่วงนี้การพูดการเจรจาใดๆเริ่มดีขึ้น มีความราบรื่น ท่านจะมีทั้งชื่อเสียงเครดิตที่ดี หากท่านใดจะเจรจากู้หนี้ยืมสิน ทำเรื่องไฟแนนซ์ ขอสินเชื่อ ก็มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติเกิดขึ้น หรือท่านใดที่กำลังรอการอนุมัติอยู่นะคะ รอข่าวทางด้านการเงิน ก็จะได้รับการอนุมัติเข้ามา มีข่าวเข้ามา ส่วนทางด้านรายจ่ายนะคะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ญาติพี่น้อง บุตรบริวารอยู่บ้าง หรือต้องคอยแก้ไขปรับปรุงไปกับเรื่องของการงาน มีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องงาน ด้านดีคือเพศตรงข้าม จะให้การช่วยเหลือเรื่องเงินกับท่าน และยิ่งท่านใดทำธุรกิจนำเข้าส่งออกต่างประเทศ ธุรกิจที่ไม่อยู่กับที่ ต้องเดินทางบ่อยยิ่งดี จะทำให้ท่านมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำด้วยนะ ในวันที่ 15 ตุลาคม ดาวพระพุธจากโคจรเข้าภพพันธุในวันที่ 17 ตุลาคม ดาวพระราหูจากโคจรเข้าภพสุภะตามมาด้วยวันที่ 18 ตุลาคม ดาวพระอาทิตย์จากโคจรเข้าภพพันธุ โดยโคจรได้ตำแหน่งนิจท่านจะเห็นว่าในช่วงครึ่งเดือนตุลาจะมีดวงดาวยกย้ายราศีหลายดวงด้วยกัน ก็ยังคงส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ เพราะดวงดาว3ดวงที่โคจรอยู่ในภพพันธุต่างก็ได้ตำแหน่งอัมพุจตุรเกณฑ์เป็นเกณฑ์ที่ดีต่อชาวลัคนาราศีกรกฎส่งผลให้ท่านเองจะคงมีรายได้หมุนเวียนเข้ามาค่อนข้างดีจะดีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมด้วยอาจได้เงินก้อนเล็กก็จริงแต่เข้ามาทีละหลายๆก้อนหลายๆทางช่วงนี้หากจะขายสินค้านะคะถ้าท่านขายล็อตใหญ่ไม่ได้ก็ควรแบ่งซอยให้เหลือเล็กลงดูส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจมีหุ้นส่วนอาจจะเสียเปรียบอยู่บ้างหรือผลประโยชน์อาจไม่ลงตัวยิ่งท่านใดทำงานกับเครือญาติทำงานกงสีอาจจะเกิดความไม่ลงตัวในเรื่องของการเงินถูกเอารัดเอาเปรียบระวังการขัดแย้งกันได้ง่ายขอให้ใจร่มๆใจเย็นๆนะในช่วงนี้ทางด้านการงานในเดือนตุลาคมนี้นะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะมีความวุ่นวายในเรื่องของการงานอยู่บ้างอาจเจองานยากงานวุ่นวายซับซ้อนต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจกำลังสมองด้วยเข้าจัดการแก้ไขอาจจะมีปัญหาเก่าๆรูปแบบเดิมๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบอาจจะกลับมาให้ท่านต้องทำหรือเป็นงานที่ชาวบ้านเขาไม่ทำก็โยนมาให้ท่านอาจจะเป็นงานถูกเอาเปรียบนะคะอาจได้ทำงานร่วมกับคนมีตำแหน่งหรือกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็จะมีเข้ามาพร้อมกันและมาพร้อมกับปัญหาที่ท่านต้องแก้ด้วยพอหลังจากกลางเดือนไปแล้วความวุ่นวายต่างๆจะเริ่มเบาลงท่านอาจได้เจอเจ้านายคนใหม่ที่เข้ามาแทนคนเก่าที่เกษียณอายุหรือท่านใดกำลังทำตำแหน่งงานก็อาจจะได้รับการคัดเลือกปรับตำแหน่งแต่อาจจะต้องโยกย้ายไปทำต่างถิ่นต่างแดนแต่ดูแล้วเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเกิดขึ้นจะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎงานที่ถูกโฉลกในช่วงเดือนตุลาคมนี้อาจารย์ได้พูดไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินทางด้านความรักคนโสดนะคนรักคู่ครองที่ถูกโฉลกในช่วงนี้ก็หนีไม่พ้นคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแล้วเดินทางมาเจอกันหรือมีการเดินทางแล้วไปเจอกันก็ได้หรือมีพ่อสื่อแม่ชักชักนำเข้ามา คนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้อาจต้องห่างกันด้วยเรื่องของการงานหรือคนรักคู่ครองของท่านอาจต้องไปทำงานไกลๆนานๆกลับมาทีแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะและส่วนท่านใดที่อยู่ด้วยกันนะคะบ่อยๆก็ต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพของคู่ครองคนรักของท่านด้วยนะและอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะและคอมเมนต์พลังงานดีๆที่เติมเต็มกำลังใจดีๆผ่านเข้ามาด้วยฝากติดตามคลิปต่อไปของอาจารย์ด้วยนะคะหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ